เคยสงสัยไหมครับว่า กาแฟดำกับอเมริกาโน่มันแตกต่างกันยังไง ทั้งที่ดูหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ทำไมถึงมีรสชาติที่ไม่เหมือนกัน จริงๆ แล้วมันต่างกันแค่ไหนกันแน่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง กาแฟดำที่เรามักจะรู้จักดีนั้น คือการชงกาแฟแบบเพียวๆ ผ่านการกรองเอากากกาแฟออกไป เหลือไว้แต่รสชาติเข้มข้นจากถั่วกาแฟล้วนๆ ส่วนอเมริกาโน่เกิดจากการผสมผสานระหว่างเอสเปรสโซ่กับน้ำร้อน ซึ่งสร้างสรรค์ร่วมกันขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อทหารอเมริกันต้องการกาแฟที่เบาบางกว่าเอสเปรสโซ่เขาจึงเติมน้ำเข้าไป และกลายเป็นที่มาของชื่ออเมริกาโน่ สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ ทั้งสองแบบนี้เริ่มต้นด้วยการใช้เมล็ดกาแฟแบบเดียวกัน ต่างกันแค่กระบวนการเท่านั้น ตามการวิจัยจากสถาบันสุขภาพระดับโลก การดื่มกาแฟแบบนี้ไม่เพียงเพิ่มความสดชื่น แต่ยังมีผลดีต่อสุขภาพ เพราะมันเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ดังนั้นคราวหน้าที่กระหายกาแฟ ให้ลองสัมผัสทั้งสองแบบนี้ดู เพื่อจะได้สัมผัสถึงความแตกต่างที่น่าสนใจ